ก็โอเคครับคนดูก็วันนี้นะครับ ผมก็มาแจกสคริปต์ map Bee Swarm Simulator นะครับ ก็ แบบนี้เป็น map ที่ผมเล่นไม่เป็นเลยนะครับ แต่พอรู้คร่าวๆเนาะว่ามันเล่นยังไง ก็ run script ขึ้นมาเลยนะครับ ก็รอ UI ขึ้นแป๊บนึงนะครับผม อันนี้มันโหลดอยู่เนาะ นี่ก็มาแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมไปตรง setting ด้วยครับ เปิด anti AFK ด้วยนะครับ แล้ว farming นะครับ มันก็จะให้เลือกที่ดอกไม้เลยนะครับ ที่เราฟาร์มได้เนาะ มีเยอะมากเลยนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น sunflower นะครับ แล้วกด start farming เลยนะครับ มันก็จะฟาร์มให้แบบนี้เลยนะ ถ้าหลอดข้างบนเราเต็มอ่ะ มันก็จะย้ายไป ขายน้ำผึ้งให้เราเลยนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ คือมันเหมือนตักให้เองเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับพ่อหนู ทำไมมันไม่วาร์ปอ่ะ อันนี้ก็เหมือนเป็น auto นะครับผมก็ มี auto kill ด้วยนะครับ auto item buff ก็มีนะ ทำไมมันไม่ขายน้ำผึ้งให้อ่ะแป๊บนึงนะครับคุณดู อ๋อที่มันไม่ขายให้เพราะผมลืมตรงนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกนะ นี่มันก็จะมาขายให้ตรงนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะลงคลิปใหม่เนาะ2คลิปเลยนะครับพรุ่งนี้ลง2คลิปเลยนะ ก็เนี่ยคนดูมัน แบบชิลมากเลยนะครับ ก็ script อยู่ใน Discord นะครับ ก็ ก่อนไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ 1,000 sub นะครับ แจกไก่ตัน5ตัวเนาะสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพราะว่า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม ก็สวัสดีครับ